วันนี้เราจะมาปลูกดอกทิวลิปกัน ปลูกในกระถางไง October December October ตุลาถึงพฤศจิกา ทางโซนฟลอริดาเนี่ยนะ ปลูกได้แล้ว ปลูกได้แล้วก็อากาศมันไม่หนาวเหมือนรัฐอื่นไง เราโอเคได้ ปลูกได้ อันนี้ปลูกใน ตรงเนี้ยมันไม่มีแดดมากนะ ปลูกได้ มีกี่หัว สี่ สอง สี่ หก แปด แปดหัว มีแปดหัว แปดหัว แปดหัว ไม่รู้จะขึ้นหมดเปล่าไม่รู้นะ ก็ลองดู Mid Spring Full Sun แต่เราปลูกเลย บอก Mid Spring Full Sun Full Sun นี่คือโดนแดด light full sun light full sun little bit มีพระอาทิตย์แสงนิดหน่อย แสงพระอาทิตย์นิดหน่อย โอ้ย งง งงกับภาษาไทย เดี๋ยวเราปลูกในกระถางเนี่ย จิ้ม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 ไว้ อากาศไม่หนาวก็ขึ้นได้ไง ชอบมากเลยดอกทิวลิปเนี่ย คิดว่ากระรอกมันคงไม่มาคุ้ยดินนะ เมื่อกี้กวาดไป กวาดดินแถวนี้ไปหมดละ มันชอบมาคุ้ยดินไง กระรอกชอบมาคุ้ยดิน เนี่ยเตรียม ทำหลุมมัน ทำมันเป็นร่องๆแบบนี้ คิดว่าคงไม่มีผู้ใดมารบกวนเรา ดินออกหน่อยนึง วางไปเลย ลึกหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใส่มันเต็มไปเลย เจ็ด แปด ใส่ไปเลย เรียงไปเลย ขึ้นมามันจะได้สวยๆ บางหัวมันก็คงจะไม่ขึ้นเลยนะ เดี๋ยวก็ลองดู ดอกไอ้หัวทิวลิปเนี่ยทั้งหมดแปดหัว สอง สี่ หก แปด แปดหัวทั้งหมด 9 เหรียญ ตกหัวละเหรียญเลย 30 บาทเนี่ย ตกหัว 30 บาทได้ประมาณนั้นนะ ตกดิน อากาศที่นี่มันไม่หนาวมากไง ใส่ดิน เดี๋ยวรดน้ำต่อ ดินที่เราซื้อผสมมาแล้วนะ ผสมขี้วัว กับปุ๋ย พวกปุ๋ยเร่งดอกเร่งอะไรเนี่ย ปกคลุมด้วยดินแล้วก็รดน้ำ แค่นี้โอเคเลย จบแล้ว นี่ เดี๋ยวมานั่งดูว่ามันกี่วัน กี่วันจะขึ้นอ่ะ กำลังนั่งอ่าน เดี๋ยวก่อน วันนี้วันที่ 13 13 นะ นับดู เดี๋ยวนับวันดูว่ามันจะกี่วัน กี่วันงอก จะปลูกจะดินอ่ะ นี่ดูตลกชอบคุย เดี๋ยวจะคอยดูมัน